สวัสดีจ้า อยู่กับบ้านสวน kalakasang channel เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเก็บผัก เก็บบักเขือมาซุป เดี๋ยวสิเลาะหาเก็บผักมากินกับซุปบักเขือพี่น้อง มื้อนี้ นี่ฝนตกของก็เซาเด้เนี่ย ตกประมาณ 5 วินาที <laughs> ตกโดนคัก 5 วินาที ดินซุ่มหย่อนอยู่พี่น้อง ตกมาแป๊บหนึ่ง ตกหน่อยคัก โอ้ ตกส่ำนี้สิตกเฮ็ดอิหยัง ป่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลย นี่พี่น้อง ผักกาด ผักกาด ผักกวางตุ้งบ่ แต่ว่ามันเป็นกวางตุ้งใบเด้ มันบ่แม่นกวางตุ้งดอก เออ เป็นกวางตุ้งใบ แล้วก็สิใหญ่ประมาณนี้ล่ะ กำลังกินเนี่ย มีพอได้กินพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูซุปบักเขือ ก็เลยย่างเลาะเก็บผัก ให้พี่น้องก็ได้แล้วเนี่ย ก็ได้ปลีกล้วยกับผักชะอมกำหนึ่ง อันนี้งาม รู้สึกว่านางจะยาวๆ แล้วก็เลยตัดมาเลย เดี๋ยวจ่งไว้โดนแล้วมันจะขม สลัดมิก สลัดมิกสีม่วง มีสีเขียว มีสีเขียวกับสีม่วงเลยพี่น้อง นี่ผักข่าก็ได้กำหนึ่ง กำใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิตัดเอาผักกาดอีกจักหน่อย ตัดเอาผักกาด มีรอยแมลงแทะ แมลงกินพี่น้อง อินทรีย์เด้นะ อินทรีย์ ว่างหันเห็นหนอนนี่เด้ ใส่ละบุ นี่แมลงเต่าทองกิน เดี๋ยวตัดเพิ่มอีกนิดนึง ตัดเอาเนาะ เพื่อเฮารดน้ำต่อไป เพื่อแบบประเภทแหนงมันแตกขึ้นมาอีกนะ ก็สิได้กินแหนงมันต่อ บ่อยากหลกมันแหม เก็บไปพอกินเบิด ตัดไปหลายบางเทื่อก็กินบ่เบิดเนาะ เสียดาย ก็มีเพลี้ยอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็งามเด้ เนี่ย สังเกตเบิ่ง จ้ะล่ะ นี่ มันก็มีเพลี้ยอยู่นี่ เพลี้ยตัวน้อยๆ ก็ถือว่ามันบ่ได้กินเยอะเนาะ เราก็ไปล้างเอา เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาแบบรุนแรงขนาดนั้นนะ ก็มีเพลี้ย ได้เพิ่มนิดนึง มีก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราจั่งไปล้างเอา นี่เริ่มลงเยอะอยู่เด้ เดี๋ยวเราตัดออก กำจัดออก ถ้าเห็นเยอะๆก็ตัดออกไปเลย ใกล้พอยัง พอกินเบิดเอาเล็กๆน้อยๆผสมกัน ก็เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ โอ้ยบ่มีหม้องตั้งกล้อง นึ่งข้าวถิ้มไว้มาหาย่างเลาะเก็บผัก บ่แม่นไฟมอดเบิดแล้วบ่ป่านนี้ โอเคพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ พอแล้วผักกาดพอแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งมะเขือ มะเขือสิพอได้ซุปบ่เดี๋ยวไปเบิ่งมะเขือปะ หญ้าก็รกนิด นิดหน่อย พี่น้องว่าเบิ่งแล้วบ่นิดหน่อยดอกเยอะรกเยอะเลย อันนี้คะน้าเด้อพี่น้องคะน้า กำลังงามแล้ว ถ้าสิผัดแบบต้นน้อยๆก็ประมาณว่าผัดเลยล่ะ ต้นลำไย อันนั้นต้นบักขามป้อมเด้อพี่น้อง ที่มีขวดน้ำตั้งอยู่นะ ต้นมะขามป้อม ลูกทีม ลูกทีมข่า กระชังปลา นั่นพี่น้อง ต้นมะเขือ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน ไปเปิดเบิ่งดูมีบ่ เห็นแวบๆอยู่นะน่าจะมี อันนี้มะเขือ อันนี้มะเขือก็มีหนอนเด้แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เราก็ จั่งเลือกเอา เอาจักหกเจ็ดหน่วยพอละนี่ไง เจอแล้ว นี่อยู่ข้างล่างอีกหน่วยหนึ่ง น่ะเห็นบ่ สามต้นอยู่นี่ก็สิพออยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บมะเขือก่อน พี่น้องเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกมาออกมา โอ้ ลูกชายกับลูกสาว นี่ประมาณนี้เลย ลูกสวยก็มีนะคะ ลูกบ่สวยก็มีคือกัน เบี้ยวๆเบ้อๆกินได้พี่น้อง ก็พอดีแล้วนะ ก็ได้ซุปหนึ่งพอดีแล้วว่านี่พอดีอิ่ม กับพวกผักกาด ผักกินกับ ซุปก็เอาปลาทูใส่จักตัวหนึ่ง เขือได้เยอะอยู่นี่ โอเคแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิเฮ็ดเมนูซุปบักเขือกิน เก็บผัก ผักสวนครัว จากสวนเราเอง ปลูกเองกินเอง <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาคลิปเก็บผักเก็บอิหยังมาให้เบิ่งซื่อๆ สวนบ้านเรา ปลูกอยู่ปลูกกินมันก็ลดได้ระดับหนึ่งเลยเดะ เราบ่ได้ไปซื้อเขา ก็คือแบบจั่งซี้แหล้ว ถ้าเราซื้ออยู่ในนี้ก็สิประมาณผักกาดก็10 บาทแม่นบ่ บักเขือต้องประมาณ10 บาท ผักข่าก็ต้องกำละ10 บาท หัวปลีก็ประมาณ10 บาท 40 50 บาท 50 บาท เอ้า รวมอยู่ในนี้ที่เราต้องไปซื้อเขา แต่ว่าเราบ่ต้องซื้อ เราปลูกกินเอง ประหยัด ก็ปลูกไว้พอได้กิน หุ่งบักพริก บักพริกก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ซื้อแหน่ก็บักพริกแห้งล่ะ แต่ว่าบักพริกดิบที่อยู่ในสวนนี่เราก็บ่ได้ซื้อ บักพริกแห้งเราก็ซื้อมาถิ้มไว้เนาะ 40 50 บาทก็ได้ตั้งโดนเดะ เพราะว่าเราเอามากินแซมกันกับบักพริกอันนี้ซื่อนะ เราบ่ได้ซื้อเป็นหลักนะ บักนาวก็มี เบิ่งอั่นดอกบักสีดาต้นนี้พี่น้อง นั่นแหมขาวอากลากอยู่มีแต่แนวเดียวเลยนะ นี่รุ่นตั้งแต่มานี่รุ่นแรกเก็บเบิดแล้วนี่ รุ่นที่สองกำลังจะนำมาเนี่ย ก็ถือว่าดกมาก พู้นน่ะกล้วย กล้วยรอกำลังแก่หลายเครืออยู่ ที่กำลังจะถอกก็หลายเครือ นี่บักสีดา ได้กิน แล้วพี่น้องเอาบรรยากาศตอนแลงเก็บผักเก็บ หญ้ามา เบิ่งมาให้เบิ่ง บัก นี่ฝนตกได้ประมาณ 5 นาทีนี่แหละแต่ว่าก็เม็ดใหญ่อยู่แต่ว่าก็ดินเปียกญ้อนอยู่เดะ กำลังสิถือกระตุงไปรดน้ำผักฝนจากจากมาพอดีเลยบ่ต้อง รด <laughs> นี่แปลงผักใหม่ แปลงผักที่ลงใหม่พี่น้องกำลังปลูก เดี๋ยวถ้าเกิดแล้วเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีก โอเคเลยจ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อไปหาซื้อบักเขือนึ่งไอ้ส่ายข้าวก่อนนึ่งแล้วล่ะแต่ทันได้ส่ายอยู่บ่แม่นไฟมอดเบิดแล้วบ่ โอเคพ้อกันจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่